เขามองไปที่เซียวจ้านเทียนและคิดกับตัวเองว่าหลังจากที่กลับไปแล้วข้าจะต้องบอกเรื่องนี้กับท่านปู่ในอนาคตเราต้องเปลี่ยนวิธีการรับมือกับตระกูลเซียวตระกูลเซียวในตอนนี้คือตระกูลที่พวกเราไม่อาจจะมีเรื่องด้วยได้ ก็อย่างที่เขาเรียกว่าหนึ่งคนบรรลุเป็นเซียนแม้แต่ไก่และสุนัขก็พลอยได้ดีลอยขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันที่เซียวเหยียนและเซียวซินเออร์ได้เข้ารวมกับสำนักคังเฉียงก็ทำให้ตระกูลเซียวได้รับผลประโยชน์ไปด้วยอย่างน้อยๆในเขตตงโจวก็ไม่มีใครกล้าไปยั่วยุตระกูลเซียวในเมื่อมีสำนักคังเฉียงคอยหายคล้ายๆอยู่แม้แต่ตระกูลเซินถูก็ยังไม่กล้าที่จะมองข้ามตระกูลเซียว นี่คือสัญญาณพามันคือใบสมัครของสำนักคังเฉียงและสามารถใช้ยืนยันตัวตนในฐานะศิษย์ได้เมื่อจางหยูสะบัดมือม้วนคัมภีร์ก็ปรากฏขึ้นมาในอากาศพร้อมกับพู่กันแท่งหนึ่ง การกระทำนี้ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกันอีกรอบ ไม่รอให้คนอื่นๆได้เปิดปากพูดจางหยูก็ส่งสัญญาและพู่กันไปให้กับเซียวเหยียนก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆหลังจากที่ลงนามแล้วเจ้าจะถือว่าเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงจริงๆเซียวเหยียนรับสัญญาณพามาเขาไม่ลังเลที่จะลงชื่อของตัวเองลงไป ก่อนจะส่งมันไปให้กับเซียวซินเออร์ที่อยู่ข้างๆในเวลาเดียวกันเสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวของจางหยู ภารกิจที่แปดเสร็จสิ้น host ต้องการรับรางวัลเลยหรือไม่ รับ ทักษะการหลอมสามดาวพรสวรรค์ทางกายภาพเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นพรสวรรค์ในการรับรู้เพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นรางวัลได้ถูกส่งมอบแล้วโปรดตรวจสอบ วินาทีต่อมาข้อมูลมากมายก็ไหลเข้ามาในหัวของจางหยูความรู้และเทคนิคทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการหลอมได้ถูกส่งต่อเข้ามาในหัวราวกับว่าเขารู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เกิดเขาไม่รู้สึกแปลกใจกับมันเลยแม้แต่น้อย เส้นชีพจรตันเถียนผิวและกระดูกของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเล็กน้อยทำให้เขารู้สึกได้ถึงหลิงชี่ที่อยู่รอบตัวได้อย่างชัดเจน นอกเหนือจากนั้นสมองของเขาก็ดูแจ่มชัดขึ้นการควบคุมพลังในร่างกายก็ดีขึ้นเขายังรู้สึกได้ว่าโลกนี้ใกล้ชิดเขามากกว่าเดิม แม้ว่าภายนอกจางหยูจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแต่ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม จางหยูไม่ได้ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในทันทีเมื่อเซียวซินเออร์กำลังจะลงชื่อเขาก็พูดขึ้นมาว่าสาวน้อยก่อนที่เจ้าจะลงชื่อเจ้าควรคิดดีๆก่อนนะว่าจะลงชื่อไหน เมื่อเห็นรอยยิ้มมีเลสไนของจางหยูเซียวซินเออร์ก็อึ้งไปเล็กน้อยนางแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินหรือว่าเขามองสถานะของข้าออกตั้งแต่ต้นเดิมทีนางตั้งใจจะลงชื่อเซียวซินเออร์แต่อยู่ๆก็หยุดมันไปเพราะภาพลักษณ์จางหยูในใจนางนั้นดูลึกลับกว่าเดิม ราวกับว่าเขารู้ทุกอย่าง เซียวเหยียนสงสัยขึ้นมา ซินเอ๋อเจ้ามีอีกชื่อหรือ พี่เซียวเหยียนข้า เซียวซินเอ๋อไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีดวงตาคู่สวยจ้องมองไปที่เซียวเหยียนอย่างกระวนกระวาย เมื่อเห็นสีหน้าลำบากใจของเซียวซินเอ๋อเซียวเหยียนก็ยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้นว่าชื่อก็เป็นแค่สัญลักษณ์อย่างหนึ่งมันไม่สำคัญว่าเจ้าจะชื่ออะไรเพราะเจ้าเรียกข้าว่าพี่เซียวเหยียนแล้วดังนั้นเจ้าก็จะเป็นซินเอ๋อในใจของข้าเสมอ ขอบคุณพี่เซียวเหยียนดวงตาของเซียวซินเอ๋อแดงก่ำขึ้นมา เซียวเหยียนยิ้มและพูดขึ้นเร็วเข้ารีบลงชื่อซะ เซียวซินเอ๋อเม้มปากแน่นพลางสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้มหน้าลงและเขียนชื่อลงในสัญญาณพาว่าโจซินเออร์ตอนที่นางเขียนชื่อลงไปนั้น นางได้เอามือบังชื่อของนางไว้นอกจากตัวนางแล้วก็มีแค่จางอยู่เท่านั้นที่รู้ว่านางเขียนชื่ออะไรลงไป หลังจากนั้นนางก็รีบม้วนคัมภีร์แล้วส่งมันคืนให้กับจางหยู จางหยูยิ้มน้อยๆขณะรับสัญญาณพากลับมา จากนั้นก็สะบัดมือเบาๆก่อนที่สัญญาณพาจะกลายเป็นแสงสีขาวแล้วหายไปในทันทีฉากที่น่าอัศจรรย์นี้ทำให้จางหยูดูลึกลับยิ่งกว่าเดิม ภารกิจที่เก้าเสร็จสิ้นโฮสต์ต้องการรับรางวัลหรือไม่ รับ พรสวรรค์ทางกายภาพเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นพรสวรรค์ในการรับรู้เพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นรางวัลได้ถูกส่งมอบแล้วโปรดตรวจสอบ ในเวลาสั้นๆพรสวรรค์ของจางอยู่ก็เพิ่มขึ้นถึงสองขั้น ตอนนี้ต่อให้เขาไม่มีทักษะที่วิเศษอย่างทักษะจีอู่และเคล็ดวิชาที่น่ากลัวอย่างดัชนีแห่งการสูญสิ้นหรืออาจจะเทียบกับพรสวรรค์ของเซียวเหยียนและโอเสินเฟิงไม่ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอัจฉริยะอย่างเซียวซินเออร์ เขาใช้มองทะลุตรวจสอบข้อมูลของตนก่อนจะมีรอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นมาบนใบหน้า จางหยู เพศชาย อายุ ยี่สิบสาม พรสวรรค์ทางกายภาพสายเลือดทั่วไปสี่ดาวขั้นกลาง พรสวรรค์ในการรับรู้สี่ดาวขั้นกลาง พรสวรรค์พิเศษปรุงยาสองดาวหลอมสามดาว ทักษะทักษะจีอู่ระดับธรรมดาขั้นสูงมีทั้งหมดเก้าขั้นสามารถฝึกฝนถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้ามีข้อผิดพลาดเฉลี่ยขั้นละศูนย์จุด เคล็ดวิชามังกันคสารระดับวิญญาณขั้นต่ำมีข้อผิดพลาดสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดกระบี่ใบไม้ร่วงระดับวิญญาณขั้นต่ำมีข้อผิดพลาดสองร้อยแปดสิบห้าจุดดัชนีแห่งการสูญสิ้นระดับธรรมดาขั้นสูงมีข้อผิดพลาดศูนย์จุดเงาเวหาระดับธรรมดาขั้นสูงมีข้อผิดพลาดศูนย์จุดฟันระดับธรรมดาขั้นกลางมีข้อผิดพลาดศูนย์จุด ระดับการบ่มเพาะฉีส่วนขั้นเก้า ความสามารถมองทะลุปรุงยาสองดาวหลอมสามดาว ตัวเลขในตอนนี้ช่างดูดีเหลือเกินในบางด้านเขายังดีกว่าเซียวเหยียนและโอเสินเฟิงซะอีก ผลกำไรในครั้งนี้มากมายจริงๆตัวเลขสีแดงสดใสนั่นทำให้จางอยู่รู้สึกเบิกบานใจอย่างบอกไม่ถูกไม่เสียแรงเลยที่อุตส่าห์งัดทักษะการแสดงออกมาใช้รางวัลนี้ช่างคุ้มค่ายิ่งนัก ต่อจากนี้ไปเขาก็สามารถตบและบอกคนอื่นๆได้อย่างมั่นใจแล้วว่าจากนี้ไปโปรดเรียกข้าว่าอัจฉริยะจาง